สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตสวนพ่อสินครับพ่อสินบัวล่าครับ เป็น ทุเรียนแปลงใหญ่ครับ อันนี้มาอัปเดตพ่อเรา ยากอยู่เอาหลานอยู่ ก็เลยมาอัปเดตสวนพี่น้องเบิ่งช่วงพ่อเรา สะสมอาหารและเอาตาดอกนะครับสวนพ่อสินบัวล่าอยู่ตำบลบุเปียอำเภอน้ำยืนเท่ากับเป็นทุเรียนแปลงใหญ่ครับแปลงใหญ่ดีครับ400ต้นครับทุเรียนแปลงนี่ครับ400ต้นพอแล้วก็สะสมอาหารมานี่ใส่ปุ๋ยสะสมอาหาร2ครั้งเลยล่ะพี่น้อง ปีนี้ใบพอเรา บ่มีหม่องติเลยครับสะสมอาหารใส่พอแล้วใส่8 24 24 2รอบนะครับพี่น้อง8 24 2รอบ บานนี้ <coughs> เราก็สิมาเราก็พอแล้วก็มาฉีดพ่นทางใบเด้อพี่น้องทางใบนี่เป็นสะสมอาหารนะพี่น้อง ทางใบ เป็นสะสมอาหาร สะสมอาหารก่อนสิเอาดอกนะพี่น้อง แต่ว่าเราต้องก่อนเราสิเอาดอกเราก็ต้องเฮ็ดใบให้มันได้ก่อนนะพี่น้องใบทุเรียนสำคัญ นี่พอเราเฮ็ดใบได้แห้งครับพี่น้อง ใบเขียวเข้มเลยครับ นี่พี่น้อง ต้องเฮ็ดใบให้มันได้ก่อนพี่น้อง อยู่นี่พอเราปลูกกัน ระยะห่างเลยพี่น้อง9คูณ 9คูณ8ครับ8คูณ9พอเราปลูกห่างครับเป็นป่ายางก่อนครับ พื้นที่หม่องนี้ครับ เป็นป่ายางก่อนนี่เด้อเดี๋ยวเสียพี่น้องเบิ่งนี่มาเป็นป่ายางไปนี่ครับ นี่คือหลุมป่ายางนะครับพี่น้อง ทุเรียนอยู่นี่นี่ ครับเป็นป่ายางก่อน ก็ตัดเอายางออกมาแล้วก็มาปลูกทุเรียนนะพี่น้อง ป่ายางกับปลูกทุเรียน ครับ ไถกับแถบสิบ่ได้นะครับไถแต่นิดหน่อยครับบาดนี้มันเปียเลยครับพี่น้องทุเรียนอยู่นี่ ของพอน่ะ4 ปี4 ปี 6 เดือนพี่น้องนะมันเป็นหลุมป่ายางเปียครับ ปีนี้พอเราเฮ็ดใบถือว่า สมบูรณ์แห้งพี่น้อง เฮ็ดใบได้ปีนี้ พอเราปลูกทุเรียนอยู่นี่ บ่ได้ปลูกอีหยังผสมนะครับปลูกผสมแต่ปีแรกพอเราปลูกกล้วยปลูกบักฮุงนะพี่น้อง กิ่งพันธุ์ พอแล้วก็ซื้อมาแต่ทางจันทน์นะพี่น้อง นี่เดี๋ยวเสียเบิ่งงาม ตัวนี้มันเป็น งานใหญ่แล้วเนาะพี่น้อง4 ปี 6 เดือนนะพี่น้องทุเรียน ปลูกก่อนสวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ปีหนึ่งนะพี่น้องนี่ พี่น้อง ทุเรียน400ต้นนะพี่น้อง หญ้าพอเราดูแลดีๆแห้งพอเราตัดเอาดีนี่ นี่ ใส่ เฮ็ดใบได้พอก็ใส่ปุ๋ย8 24 24ไป2รอบแล้วบาดเฮ็ดใบได้นี่บาด เฮ็ดใบได้พอก็สะสมอาหารเดี๋ยวเสียไปเบิ่งสูตรสะสมอาหารพอทั้งใบดอก นี่ต้นนี้ มันเป็นเขาเอิ้นขะแนง นี่ดึง อาหารมาเลี้ยงลำต้น บาดนี้พอแล้วก็จึงสิแต่งออกก็จึงสิเปิดตาดอกพี่น้อง เบิดฝนนี่พออยู่นี่สูตรพอเราบ่ได้ราดสารเพราะว่า เราก็บ่ทันเนี่ย ทุเรียนก็ยังสาวอยู่เนาะ บ่ทัน กำลังเป็นปีที่2ปีนี้ปีที่2ก็เลยบ่ได้ พอเราบ่ได้กล้าเฮ็ด พอเราบอก เพราะว่าทุเรียนเฮาบ่ได้ไปเลี้ยงคักปานนั้นนะเบิดฝนนี่ก็สามารถเอาดอกได้ พี่น้อง นี่บางทีละใบพอเราเฮ็ดปีนี้ใบได้งามแฮง พี่น้อง ใบเขียวเข้มแฮงพี่น้อง เดี๋ยวใส่ไปเบิ่งอันสูตรสะสมอาหารพอดอกตัวบ่เกี่ยวตัวนี้มันสะสมทั้งใบเลยพี่น้องอีกรอบประมาณ2รอบพอแล้ววะ เดี๋ยวใส่ไปเบิ่งอยู่ดอก มื้อนี้ก็มาเอาน้ำพอไป สะสมอาหารอยู่สวนกันครับมันสะสมอาหารครับมาสะสมอาหารนี่มันบ่แม่นว่าแต่ ทางดินเลยพี่น้อง ทางดินก็มีทางใบก็มีพี่น้องก่อนสิเอาตาดอกนี่พี่น้องเฮาต้องเฮ็ดจังได๋เฮาสิได้ ตัวนี้ล่ะคือสำคัญ เฮาสิเฮ็ดจังได๋ ต้องเฮ็ดใบให้มันได้ แล้วก็จังมา สะสมอาหาร8 24 24กับทางใบนำพี่น้องมันว่าสิเฮ็ด ทางดินแล้วก็ทางใบ ปุ๋ยพอก็ใส่8 24 24มันก็มีหลายสูตรแล้วพี่น้องปุ๋ยสำหรับปุ๋ย ผู้ลางคนก็เรียกยาลาผู้ลางคนก็เรียกหลายยี่ห้อครับแล้วแต่สูตรแต่ละสวนครับ พอเราใส่ยาลาใส่2หลอบ ใส่หลายหลอบก็บ่ไหวครับปุ๋ยแพงเคมีแพงครับ นี่ ที่ทุเรียน งามแฮงพี่น้องปี ระบบน้ำพอแล้วก็นี่เดี๋ยวเสียเบิ่งระบบน้ำนำนี่ พอระว่างเป็นเมนมาพี่น้อง เป็นเมนมา เป็นเมนมาแล้วก็สิเป็นว่าว นี่เมนอยู่กลางนะพี่น้องนี่เมนอยู่กลาง2 นิ้วเมนอยู่กลาง2 นิ้วฟุตบอลพี่น้อง บานก็สิมาเป็นว่าวเปิดทีละ แถวไว้นี่ครับนี่แถวนี่พังนี่มี3ต้น เพื่อ ข้างละ4ต้นนะพี่น้อง4ต้นบานนี้ต้นหนึงก็มี2หัว นี่ว่าเมนตรงเมนกลางนี่สำคัญครับเมนกลางแล้วก็มาแยกออกระบบน้ำถ้าเฮา เมนกลางแล้วเฮามาแยกออกแบ่งผลหลายต้นน้ำเฮาก็สิบ่แห้งนะพี่น้องตัวนี้มันแถวละ4ต้นพอระหว่างกลางบานนี้เวลาเปิดน้ำมันก็แห้งดีครับเพราะว่าเมนกลางมันมาใหญ่อยู่แล้ว นี่เมนกลางไปหาบ่อพี่น้องบ่อ พอเราใส่ พลังงานแสงอาทิตย์ สวนนี่ครับ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าสวนพ่อสินเป็นจังไดพอเรา บ่ได้ลงมานำ เรา อยู่บ้านก็เลยมาขออนุญาตถ่ายสวนพ่อนี่ ทีละใบ ปีนี้พ่อเราเฮ็ดใบแบบ คักแฮงพี่น้องเดี๋ยวตอนมันออกดอกเอาหน่วยก็สิมาคุยกับพ่ออยู่ดอก ตอนนี้มา เบิ่งพอแล้วสะสมอาหารทางใบ ว่า ใบพอแล้ว เข้ม ใหญ่จำได้ <coughs> ปีนี้ถือว่าใบแล้วพอเราได้แห้งนี่ พี่น้อง ทอเมนเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิมาเบิ่ง ทอเมน ก็สิเป็นว่าวปิดเปิดแต่ละ หัวใบ พอเราใส่ท่อแยกไปนี่เป็นท่อเหนียวครับผู้ลางคนก็หกหุน หกหุนบานพอเราใส่ แต่ละหัวนี่มีสอง ต้นหนึ่งมีสองหัวพี่น้องทุเรียนนี่ต้นหนึ่งอย่างหน่อยต้องมีสองหัวครับ หัวเดียวบ่พอพี่น้องต้นหนึ่งต้องมีสองหัว นี่ต่อไปนี่เดี๋ยวเสียเบิ่งต่อไปนี่บางหันนี่ใต้ต้นนี่มีแขนง นี่พอเราสิกลางเว้น พอเราก็สิลงมาแต่งแขนงแบบนี้นะครับนี่นะแต่งแขนงออก แต่งแขนงแล้ว กวดโค่น เกิดโค่นก็สิเปิดตาดอกนี่พี่น้องนี่แต่งแขนงออกนี่ คือแขนงช่วงนี้ กับใบมันกับบานมันก็ดึงอาหาร มา เลี้ยงลำต้นก่อนครับแต่งแขนงเพื่อสิได้เอาดอก พี่น้อง กิ่งพอเราอุ้ยปีนี้ กิ่งงามแฮงครับกิ่งนี่สมบูรณ์แฮง แต่ละกิ่งนี่ ใบก็สมบูรณ์ปีนี้ ทุเรียนแปลงใหญ่สวนพ่อสินบัวลาครับ นี่เด้อพี่น้อง นี่เป็นบ่อครับบ่อพ่อเก็บน้ำ ทุเรียนถ้าเฮ็ดห้องพร้อม20ไร่เนาะถ้าบ่มีบ่อแบบสิบ่ได้เลยครับพี่น้อง บ่อเก็บน้ำ บ่อเก็บน้ำตัวนี้เลิกลงไป4เมตรพี่น้อง4เมตรกว้าง10กว่าเมตร อันความยาว10กว่าเมตรครับ ความกว้างประมาณ5เมตรครับบ่อนี่ งามแล้วก็ใส่พลังงานแสงอาทิตย์เดี๋ยวจะไปเบิ่งพลังงานแสงอาทิตย์พอ ว่า เฮ็ดทุเรียนแปลงใหญ่ๆสิใส่น้ำแบบใดครับใส่พ่อบ่นี่พลังงานแสงอาทิตย์พอเรา พ่อสินเคยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่ดอกอัปเดตพี่น้องเบิ่งอยู่ดอก นี่ครับพี่น้อง 8แผงครับพลังงานแสงอาทิตย์8แผง แต่ก่อนนี่ต้นนี่ทุเรียนต้นนี่พอละสละต้นหนึ่งนี่เอามาขอบของทุเรียนพี่น้อง8แผงครับ พอใส่8แผงนี่คือใส่สูบน้ำขึ้นมานะพี่น้องสูบน้ำมาใส่บ่อนะ แต่ว่าใส่ได้ใส่ไฟฟ้าอยู่ครับพี่น้อง พอเราใส่แบบ8แผงแล้วก็ สูบขึ้นมาหมดแล้วครับหมองเก็บน้ำครับบานโตหดสวนนี่ต้องใส่ไฟฟ้าครับ ประหยัดแห้งครับ ตัวนี้สูบเบิดมือก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ถ้าทุเรียนเฮาเฮ็ดได้หลายต้องมีบ่อพักแบบว่าหั่นนี่พี่น้อง แต่นั้นบ่พอใส่ครับพี่น้อง ถ้าสิดูดซัมเมอร์ขึ้นมาก็ได้อยู่ครับแต่ว่ามันบ่พอใส่ เพราะว่าเฮาใส่น้ำมันใส่หลายครับพี่น้อง บ้านทุเรียนปีนี้ของพ่อแล้วก็โอ้ย เฮ็ดได้แห้งสมบูรณ์แห้งครับพี่น้องใบมัน สมบูรณ์ เลี้ยงปุ๋ยเลี้ยงหยังเพิ่นบ่แพงนะครับพี่น้องเพิ่นใส่ ถ้าเฮาเฮ็ดใบมันได้ เฮ็ดจั่งใดมันก็ต่อไปมันก็สิ ยามเวลาจัดการดอกหน่วยมันก็สิได้เต็มที่นะครับถ้าเฮ็ดใบบ่ได้มันก็ยากครับเดี๋ยวสิไปเบิ่ง สูตรปุ๋ยสะสมอาหารครับ ตัวนี้สะสมอาหารทั้งใบเด้อพี่น้อง สะสมอาหารทั้งใบพี่น้อง สะสมอาหารทั้งใบ ก่อนสิเปิดตาดอกครับพี่น้องเพราะว่าใส่8 24 24ไปแล้ว บ้านก็ต้องมาสะสมอาหารทางใบของพอเราสะสมอาหารทางใบไป2รอบ อาทิตย์หนึ่ง ถ้าสะสมอาหารทางใบให้4ตอนนี้เด้อครับพี่น้องใบกะว่าใบซ้ำ ใบเพศสลาด ถ้าเป็นใบแบบนี้บ่ได้เด้อพี่น้องนี่ ถ้าเป็นแบบนี้บ่ได้ สะสมอาหารทางใบเป็นแบบนี้บ่ได้ครับต้องให้ใบเพศสลาด นี่ครับใบเพศสลาดมาแบบนี้ครับ ใบมันก็สีเขียวเข้มนะพี่น้องการสะสมอาหารทางใบ ให้ใบมันเขียวเข้มนี่ครับ จะใส่เบิ้งได้พี่น้อง มี นี่ครับ มี สารเสริม สูตรสะสม ดอก เข้มครับ สะสมอาหารครับ บานนี้ตัวนี้ก็อะมิโนครับนี่ สร้างโปรตีนและน้ำตาลบำรุงผล และใบครับตัวนี้ฉีดประมาณ2ครั้งครับ นี่ครับตัวนี้ก็ ใส่กันครับอัตราส่วนครับนี่ ตัวนี้กับ ปุ๋ยเกตครับตัวนี้10 5 2 17ครับนี่ ตัวนี้สะสมใบครับ ทั้งใบครับเป็นปุ๋ยเกตกับฉีด3ตัวพร้อมกันเลยแหละครับนี่ครับ เพิ่นเฮ็ดไปนะครับนี่300 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรครับเข้ากลับไปหาเอาสุว่าใส่ กล่อง20 ลิตร เข้ากับหารเอาครับกล่อง20 ลิตรก็สิประมาณ30 ซีซีครับ ต่อถัง ตัวนี้ก็300 ซีซี ต่อน้ำ200 ลิตร ครับ เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรน้องให้อยู่หรอกครับน้องที่ เป็นผู้ แถวนี้ก็มาใส่น้ำน้องเป็นเลยนะครับน้องเล็กครับ นี่เด้อพี่น้องตัวนี้ก็50 ซีซี ต่อน้ำ5 ซีซีต่อน้ำ100 ลิตรนี่ครับตัวนี้ก็จะไปหาเอาครับ เพราะว่ามันสิใส่คู่กันอยู่3อย่างใส่เกินบ่ได้เลยพี่น้องม่วนนี่ต้องตามสูตรครับเป๊ะๆครับ บ่ได้ครับต้องตามสูตรเขาก็สิมีอยู่ข้างกล่องเลยครับพี่น้อง ข้างขวดเขาต้องตามสูตรเขาห้ามเกินครับ การที่ใส่อาหารนี่แต่ละอย่างเฮ็ดทุเรียนเขาต้องเป๊ะได้พี่น้อง บ่ว่าโอ้ยมันหน่อยสิใส่เพิ่มอีกบ่ได้เด้พี่น้อง ใบร่วงได้เด้พี่น้อง การที่ใส่แต่ละอย่างนี่ ต้องมีบันทึกมีจด มีรายวันเด้อพี่น้อง เพียงเฮ็ดจังไดทุเรียนเฮาสิงาม เฮาต้องเฮ็ดเป๊ะๆตัวครับพี่น้องห้ามเกิน ขาดได้นิดหน่อยแต่ว่าห้ามเกินน่ะเกินเที่ยแพ้ครับใบร่วง ปุ๋ยแต่ละอย่างอาหารแต่ละอย่างเฮาต้องใส่เป๊ะๆเด้อพี่น้องตัวนี้เราสิลงเบอร์โทรให้อยู่ดอก ถ้าพี่น้องสนใจ ติดต่อเบอร์โทรอะไรน้องเล็กครับ สั่งได้ สำหรับทุเรียน สิเอาดอกเด้อพี่น้องสูตรนี้ สำหรับทุเรียนจะเอาดอก หรือจะเอาหยังก็จังโทร ถามเพิ่น เพิ่นก็สิส่งให้หรือจังไดก็จังคุยกัน สำหรับทุเรียนนี่เพิ่นเฮ็ดนี่แหละแปลงนี่แหละครับเพิ่นใส่มานี่ครับ สะสมไป2ครั้งแล้ว สะสมไป2ครั้งแล้วใบก็ เขียวงามครับพี่น้อง ใบก็เขียวเข้มเลยครับพี่น้องปีนี้ถือว่าใบงามแฮงพี่น้องสวนพ่อศิลป์ ตัวบางหันก็สิลงเบอร์โทรให้พี่น้องเบิ่ง สูตรนั่นสูตรนี้นะครับพี่น้องตัวนี้เป็นสะสมอาหารทางใบครับเพราะว่าทางดินเขาสะสมไปแล้ว ตัวนี้สะสมทางใบต้องพ่นแล้วครับอาทิตย์ละครั้งครับ7วันครั้ง พ่นเอา พ่นก็พ่นตอนนี้แหละครับพี่น้องที่บอกให้อธิบายฟังนี่แหละถ้าพ่นเขาก็ต้องพ่นใบนี่ครับนี่ จะไปพ่นใบอ่อน พ่นใบตอนเพศสลาดนี่ครับใบแก่นี่นะพี่น้องพ่นตอนนี้ อยู่สวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่กับเอาน้ำพอแบบนี้นะ น้ำเล็กนี่แหละเอาไปพ่นเงินครับเพราะว่าอยู่หัน ใบกำลัง พ่นเมื่อไหร่ครับต้องทาให้ใบบานก่อนครับใบบานก็คือใบเพศสลาด ที่พ่นประมาณ 2-3 ครั้ง ก่อนจะเอาตาดอกก็จะเอา อาจจะเอาตาดอกรุ่นของสวนพออยู่พอสินอยู่เพราะว่าใบเขามันผอม ถ้าใบเขามันผอมเขาก็เฮ็ดบ่ได้แต่ว่าปุ๋ยสูตร24 24ก็ใส่ไปแล้วล่ะครับ มันก็ต้องให้ใบแก่สักพักหนึ่ง ครับก็จะมาพ่นครับพ่นประมาณอาทิตย์ละครั้งครับ พ่นสะสมอาหาร สะสมอาหารแล้วก็ แต่งแขนงแล้วก็สิมากวาดโค่นต้นนะพี่น้อง การสิเอาดอกทุเรียนนี่ มีหลายสูตรด้วยพี่น้องหลายสูตรแห่ง แต่ละสูตรแต่ว่าสวน ซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่สวนพ่อศิลป์นี่ ปีนี้เฮ็ดทุเรียนส่วนมากเพิ่นก็ถามว่าลาดสารบ่ทันมีผู้ใดลาดสารดอกอยู่นี่ก็ ลาดสารนี่เฮาบ่ได้เก่งบ่นั่นนะพี่น้อง เฮาบ่ได้เก่งเพราะสิว่าสิเฮาสิลาดสารได้เฮาเฮ็ดใบเฮาหูใบมันจักสุดจักสุดก่อน สิเอาดอก ทุเรียน มันว่าสิมาสิลาดสารได้ใบเฮาบ่พร้อมเฮ็ดก็บ่ได้เด้พี่น้อง ถ้าใบเฮาพร้อมบ่หาตลาดสารมันก็ติดครับหน่วยขอให้ใบมันพร้อม ถ้าใบบ่พร้อมนี่ เฮ็ดยากครับทุเรียนขอให้ใบเฮาพร้อมสมบูรณ์พร้อม คือสวนพอปีนี้ใบเราแบบโอ้ยนี่แหละครับพี่น้อง สมบูรณ์แห้งพอแล้วก็ใส่นี่ละ8 24 4ไป2รอบ แล้วก็มาสะสมอาหารไป2รอบแล้วครับใบมันเขียวเข้มเห็นบ่ คืออยู่สวนนั้น ใบยังอ่อนออกมาอ่อนมาอยู่ครับแต่ยังบ่ได้ใส่บ่ใส่บ่ได้ต้องรอกันครับ ต้องรอให้ใบ เขียวเข้มก่อนครับ ใบใหญ่ขึ้นโอ้ให้ใบบานออกมาเทสลาดจังสิพ่นได้ครับทั้งใบ ครับ ที่นี่สวนพอแล้วใบแบบกิ่ง กะ ครับ นี่แหละทุเรียนนั้น4 ปี 6 เดือนครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ เดี๋ยว <coughs> ขออภัยพี่ <coughs> เดี๋ยวมันออกดอกแล้วตอนพอเราเปิดตาดอกแล้วมันออกดอกแล้วจังใดจะ พาพี่น้องมาอัปเดตอีกเทื่อนึงนะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเอาของพ่อนี่แหละไปสะสมอาหาร เพิ่นสั่งมาจาก ทางจันทน์พุ่นเด้พี่น้อง <coughs> ตัวสะสมอาหารนี่เพิ่นสั่งมาจากจันทน์พุ่นครับ ทางจันทน์เพิ่นเฮ็ดเก่งแฮงพี่น้อง ก็สั่งมาจากจันทน์ มีหยังก็จังโทรถามน้องเพิ่น สูตรนี้ โทรถามน้องสั่งได้เพิ่นอาจสิส่งให้ได้นะพี่น้องสำหรับ ทุเรียนมือใหม่อยากเฮ็ดสะสมอาหาร ก็โทรมาถามน้องได้เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรให้ สั่งปุ๋ย สะสมอาหารเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าทุเรียนเฮามือใหม่เฮาก็บ่อยากเฮ็ดแบบลาดสารดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้เก่งเฮาเฮ็ดใบได้นี่มันก็เป็นหน่วยล่ะพี่น้องทุเรียนนี่ขอให้มีเฮ็ดใบให้ได้ อย่าให้เป็นก้านธูป อากาศแต่ละจังหวัดมันบ่คือกันครับ นี่มันที่ละครับพี่น้องจังได๋มันก็อยู่เลยครับเบิ่งใบมัน ใบมันงามมันสมบูรณ์นะ มันจะสิบ่อยู่ครับพี่น้อง นี่ละใบมัน เขียวเข้มเลยพี่น้อง งามมีพี่น้องปีนี้ ของพ่อเรา นี่ละเอ้ย ทุเรียน สวนพ่อศิลป์4 ปี 6 เดือนนะพี่น้องคิดเอาเบิ่งเอางามแฮงครับ งามจนมีหม่องตีเลยพี่น้อง สมบูรณ์แฮง ตอนเลยเฮ็ดได้ ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่กับพาพี่น้องมาอัปเดตสวนพ่อสินนี่ล่ะ พี่น้องเพิ่นก็อยากเบิ่งอยู่ว่าทุเรียนพอไปฮอดจั่งใดแล้ว ปีนี้ทุเรียนพอเรา ถือว่าเฮ็ดได้ใบแบบสมบูรณ์อีหลีครับพี่น้อง ก็บ่ได้มาอัปเดตโดนนั่นล่ะตั้งแต่ ของพ่อเราเป็นดอกเป็นหน่วยปีที่แล้ว ปีนี้ เดี๋ยวตอนเป็นดอกสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกพอแล้วตอนเราเปิดตาดอก ตอนนี้ พอแล้วก็แต่งแขนง อีก บ่โดนแล้วก็กวาดโคนต้นเอาดอกเพราะว่าใบของพอแล้วพร้อมแล้วเขียวเข้มแล้วครับ คลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้แหละครับเกษตรทฤษฎีใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง มีหยังก็เสียมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งแชร์ประสบการณ์ทุกคนก็บ่ได้เก่งก็ แชร์ประสบการณ์ก็เฮาก็ศึกษาไปเรื่อยๆครับการเฮ็ดทุเรียนครับ ถ้าไป บางร้านมันก็สิบอกแต่ราดสารราดสารเฮาบ่ได้เก่งปานนั้นนะพี่น้อง เฮาก็ศึกษาไปเรื่อยๆการเฮ็ดทุเรียน บ่แม่นว่า เห็นเขาเป็นดอกก็สิราดสารเลยบ่แม่นครับทุกคนครับ ทุเรียนเฮาเสียเฮาเสียใหญ่มาปานนี้มันบ่แม่นเรื่องง่ายครับเกิดราดสารมาเฮาเอาบ่ทัน ยืนตายอย่างนี้พี่น้องมันก็บ่แม่นเรื่องง่ายครับ ปลูกมา 4-5 ปีเฮาเฮ็ดธรรมดานี่ มีปุ๋ยมีอาหารเสริมทางใบนี่มันก็สามารถติดลูกได้พี่น้องขอให้มีใบพร้อม ทุเรียนครับ ฝากเป็นกำลังใจให้สำหรับทุเรียนมือใหม่ดอกพี่น้อง ทุกคนก็ มีความหวังปลูกทุเรียนมือใหม่เป็นพืชเศรษฐกิจที่ดีก็บ่แม่นว่าปลูกง่ายเฮาก็ ขอให้มีเวลา ดูแลมันพี่น้องขอมีเวลาเฮ็ดทุเรียนนี่ มันเป็นแบบว่าเป็นพืชที่ว่า เป็นพืชแบบว่ามักนะครับพี่น้องเร้าใจครับมัน มีหยังให้แก้หลายๆอย่างครับการปลูกทุเรียนครับบ่แม่นว่าปลูกแล้วก็ คือยางพาราใส่ปุ๋ยแล้วก็ได้กรีดบ่แม่นครับทุเรียนมันสิเป็นพืชที่ว่าศึกษาเรียนรู้บ่มีจบบ่มีสิ้นครับ ก็สมราคามันนะครับ พี่น้องก็เคยถามว่า ปลูกแล้วสิไปขายไส ผมมาเฮ็ดเบิ่งแล้วผมว่า บ่คิดยากเรื่องขายครับคิดยากตอนสิเอาหน่วยเอาดอกนี่ครับพี่น้อง การเฮ็ดทุเรียนครับ ตอนสิเอาหน่วยเอาดอกบ่ต้องเอาหน่วยเอาดอกแล้วครับเฮ็ดให้มันใหญ่ปีแรก2ปีแรกนี่ก็ยากบ่แฮงนะครับพี่น้องการเฮ็ดทุเรียน บ่แม่นเรื่องง่ายครับทุเรียนนี่เป็นพืชที่ว่าลงทุนหลาย แล้วก็เป็นพืชที่ว่า คนก็นิยมชมชอบครับมันแซ่บครับรสชาติมันกินยามใดก็บ่เบื่อครับอย่างแต่ทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟนี่ บ่มีหม่องติเลยครับรสชาติแซ่บหลายครับ แซ่บ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับการที่เฮ็ดทุเรียนครับ พี่น้องของเฮาเกษตรกรก็ปลูกมันปลูกยางมาโดนปลูกมันนี่บ่ต้องถามหรอกครับราคา เดี๋ยวแต่เขาสิให้ครับ ถ้าปลูกทุเรียนปุ๊บตั้งราคาได้เลยพี่น้อง ถ้ามันนี่ เขาสิตั้งราคาให้เฮาครับ การที่เฮ็ดทุเรียนมันก็เป็นพืชที่ว่า เรียนรู้ไปนำครับบ่แม่นว่าสิเฮ็ดแล้วก็ผสมความสำเร็จทุกคนครับ บ่แม่นว่า ปลูกทุเรียนดอกสิใส่ฮอร์โมนตัวเดียวอยู่บ่ครับพี่น้องบ่ได้ครับพี่น้องมันต้องใส่หลายๆอย่างครับทางใบแน่แมลงแน่ครับทางดินแน่ครับ มันใส่หลายๆอย่างคู่ควบคู่กันไปครับสิใส่อย่างเดียวเลยมันก็บ่ได้ครับการเฮ็ดทุเรียนครับ มันสิมีหลายสูตรครับตอนออกดอกก็เป็นสูตรนึงอีกครับ ตอนเป็นหางแหย่ก็เป็นหน่วยก็อีกสูตรนึงครับอู้มันหลายครับมันคือว่า เรียนบ่จบครับการปลูกทุเรียนครับ เฮาก็ใจขอให้ใจมักมาก่อนครับการเฮ็ดทุเรียนครับ คลิปนี้ก็สิขอจบซ้ำนี่แหละครับ ขอให้ เขาเรียนมือใหม่ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับพี่น้องช่องที่เกษตรทฤษฎีใหม่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ เฮาศึกษาหาความรู้เฮาผมก็สิมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ่งครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ